สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีคอมเมนต์ของแฟนลูกหนังชาวเวียดนามหลังจากที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ Senamuang ได้ออกมากล่าวถึงจุดอ่อนที่เห็นในทีมฮองอัน ยาลายจากการลงไปคุมทีมอุ่นเครื่องเป็นจำนวน2นัดมาฝากกัน โดยที่เขาได้ระบุถึงทีมฮองอัน ยาลายในปัจจุบันว่ายังคงมีปัญหาในเรื่องของเกมรับที่หวังว่าจะดีขึ้นเมื่อได้ตัวต่างชาติมาร่วมทีมส่วนในเกมรุกก็จำเป็นที่จะต้องฝึกการยิงประตูให้กับวานต่วนและกงเฟืองเพื่อเพิ่มทักษะการจบสกอร์ให้มีมากขึ้นเพราะว่าทั้งคู่ต่างมีเทคนิคที่ดีหาพื้นที่ได้ฉลาดแต่ว่าจังหวะสุดท้ายกลับทำไม่ได้ดีซึ่งจากมุมมองของโค้ชซิโก้ที่มีต่อทีมในครั้งนี้แฟนบอลชาวเวียดนามของทีมฮองอัน ยาลายเขาได้ทราบแล้วจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกได้มีความคิดเห็นต่อคำกล่าวนี้ของโค้ชซิโก้ว่ามันเป็นคำพูดที่เหมาะสมเพราะว่ากงเฟืองนั้นแย่มากถ้าการจบสกอร์ของเขาดีกว่านี้ก็ต้องมีอย่างน้อย1ประตูตั้งแต่ในเกมกับนำดินแล้วตอนไปเล่นกับทีมชาติเวียดนามเขาก็พลาดโอกาสในการทำประตูในแบบเดียวกันส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ามันถูกต้องที่สุดผู้เล่นชาวเวียดนามส่วนใหญ่ต่างมีการจบสกอร์ที่แย่ ส่วนคนต่อมาก็มองด้วยว่ามันเป็นจุดอ่อนที่เป็นความจริงแล้วเรายังต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายให้กับนักเตะด้วยในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาเรียกร้องครับว่าซื้อกองหน้าเพิ่มซะเถอะกงเฟืองและวานต่วนเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอก แต่ว่าจากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาได้มากล่าวถึงซิโก้ว่า เขาควรที่จะพูดน้อยๆน่าจะดีกว่านะถ้ามันสามารถทำได้อย่างที่พูด Football ไทยก็คงจะไม่มีแค่ธีรศิลป์แดงดา แต่อย่างไรก็ตามคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความคาดหวังแล้วว่า ผมหวังว่าเซนส์การยิงประตูของกงเฟืองมันจะกลับมาได้ผมเชื่อมั่นในตัวของซิโก้มาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ว่า หวังว่าเมื่ออยู่ในมือของซิโก้แล้วกงเฟืองจะสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมา ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความเชื่อมั่นครับว่าการมาของโค้ชเกียรติศักดิ์จะสามารถยกระดับการจบสกอร์กองหน้าของเราได้อย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมด้วยว่าเกียรติศักดิ์นั้นมีความเชี่ยวชาญในการยิงประตูทั้งในด้านลูกยิงไกลลูกยิงจ่อๆหรือการวิ่งพาบอลมายิงประตูก็สามารถทำได้ดีมากและก็มีมาตรฐานที่สูงถ้าเกียรติศักดิ์สามารถมอบเคล็ดลับเหล่านี้ให้กับพวกเขามันก็จะเป็นอะไรที่โอเคเลยเพราะว่ากองหน้าชาวเวียดนามไม่เคยรู้จักการยิงประตู ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้นะ ที่เราจะเปลี่ยนยุทธวิธีในการเล่น และก็ยกระดับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย เพื่อให้สอดคล้องกับสไตล์ที่เป็นเครื่องหมายการค้าของโค้ช แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มองว่า คู่กลางของฮองอันยาลายเนี่ยก็อ่อนแอมาก ถ้าเป็นแบบนี้เราจะไม่สามารถเล่นเกมรุกในสไตล์ของเกียรติศักดิ์ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ผู้เล่นของฮองอันยาลายนั้นไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเล่นฟุตบอลแบบติ๊กต็อกของเกียรติศักดิ์ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มีความคิดเห็นว่า ถ้าสไตรเกอร์ของทีมฮองอันยาลายสามารถพัฒนาการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายได้ พวกเขาก็จะสามารถก้าวขึ้นไปลุ้นแชมป์วีลีกได้เลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า มันถูกต้องการจบสกอร์ที่แสนทื่อมันได้ทำให้ทีมฮองอันยาลาย กลายเป็นสโมสรที่เล่นฟุตบอลแค่เพื่อความสนุกมาได้ 6 ปีแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม แฟนบอลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวแย้งในเรื่องนี้ไว้นิดหนึ่งแล้วว่า แต่ผมคิดว่าฮองอันยาลายนั้นควรที่จะต้องแก้ไขเกมรับก่อนนะ เพราะว่ามันรั่วมาก ไม่มีทีมไหนที่จะสามารถไปคว้าแชมป์ได้ด้วยเกมรับที่แย่แบบฮองอันยาลาย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวเก็บตกจากทางเวียดนามที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ โดยโปรแกรมนัดเปิดสนามในศึกวีลีกฤดูกาลใหม่ของทีมฮองอันยาลายนั้นจะเป็นในวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคมที่จะถึงนี้ ที่พวกเขาจะต้องออกไปเยือนทีมแกร่งอย่างไซงอน FC ที่เราต้องรอดูกันว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะสามารถแก้ไขในเรื่องการจบสกอร์ในแดนหน้าของทีมได้มากน้อยแค่ไหน ในช่วงเวลาเกือบ 10 วันก่อนเกมนัดเปิดสนามที่จะมาถึง แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ